ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Daily Art Show ค่ะ
โชว์ครับ
นี่ มานิดไม่มีใครสอนเหรอ
ไม่มีครับ
ว่ามาถึงที่นี่แล้วต้องทำท่า Art Show ฮะ
ไม่ทันแล้ว
ต้องทำอาจารย์ผู้ใหญ่เราสั่งไม่ได้ไง
เออ
สั่งได้ ต้องทำ
สวยไปสวยไป
สอน
ซิ
ทำไงครับพี่
ดาลิอา
Daily Art Show
ร์ตโชว์
โอ้
เออ
หน้าไม่ได้หน้าตาเธอสิ้นอารมณ์มากอะหมดอารมณ์มากเลยอ่ะเราพูดต่อนะ
อืม
งานแต่
พูดถึงการพัฒนางาน
งานก็ได้อารมณ์ การพัฒนางาน
ใช่เมื่อกี้พูดถึงงานที่จบตอน thesis และนำไปเสนอปริญญาโทศิลปากร
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงหลังจากนั้นการพัฒนางานของเรา
ก็พัฒนาจาก อย่างแรกคือเปลี่ยนเทคนิคเลย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าตอนแรกเป็นสีวานิชดำกับน้ำมันสนก็เปลี่ยนมา
ค่ะ
ครับ
เป็นสีอะคริลิกครับแล้วก็ลงเป็นผ้าใบเพราะเมื่อก่อนเป็นเฟรมไม้
อืม ค่ะ
อืม
มันเป็นวัสดุที่เก็บลำบากแล้ว
ทำเพื่อมามาก่อน
อืม
ค่ะ
ก็หนักด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยเปลี่ยนมาเพื่อให้เข้ากับ
ค่ะ
ตัวงานที่พัฒนาขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะครับก็คืองานมันจะพัฒนาให้มันมีสีสันเพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะจากตอนแรกนี่เป็นงานไม้
เป็นงานเป็นไม้อัดครับเป็นเฟรมไม้อัดใช่
ไม้อ่าน
อืม
มันจะออกแนวสี monochrome สีดำกับขาว
ครับ
ทำไม
อืม
ใช่
ชีวิตมันย่ำแย่มากเลยต้องขาวดำเนี่ย
<laughs> มันไม่เชิงขาวดำจะออกอมน้ำตาลนิดนึงแต่มันจะแบบหม่นๆเพื่อตอนนั้นมันเหมือนแบบด้วยเนื้อเรื่องตัวงานแล้วมันก็คือแบบว่า
นึกว่าชีวิตหมองหม่น
อ๋อไม่ครับ <laughs>
อ๋อไม่เกี่ยว
มันจะเป็นอย่างนี้แหละศิลปินวัยรุ่นส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่ฉันไม่เข้าใจต้องแบบทึมทึมอึมอึมเหมือนแบบว่า
มันอยู่ในช่วงของการที่
กินข้าวไม่อิ่ม
มันอะไรอะช่วงปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับสังคมอะ
อ๋
อ๋อ
มันจะเห็นโลกในด้านแบบโอ้โหทำไมมันบีบคั้นดิ้นรน
อ อ๋อแล้วพอ เข้าปริญญาพอเป็นปริญญาโทนี่เริ่มไม่บีบคั้นเลยเริ่มใช้อะคริลิกแล้ว
คือใช่ครับ <laughs> แต่มันก็ด้วยรูปตัวรูปมันก็ยังแบบยังแสดงถึงความบีบคั้นอยู่
อ่ะ
อืม
มันเป็นแบบเอ้ยมีเป็นหุ่นแล้วก็มีหลายๆมืออะไรอย่างเงี้ยครับมัน
เออ
อืม
ยังเป็นเรื่องของอารมณ์ครับแบบว่า
เออ ค่ะ
ครับ
งานช่วงแรกจะเป็นอารมณ์ที่แบบเหมือนดึงยึดเกาะ เข้ามา
อ่ะ
อืม
หาครับแล้วก็คือพัฒนาเรื่อยๆจนแบบเริ่มใช้เป็นวัสดุเข้ามาแต่ช่วงนั้นคือแบบเหมือนแบบเป็นช่วงที่แบบว่า
อืม ค่ะ
เป็นเหมือนงานเริ่มลงตัวคือแบบ
ค่ะ
อืม
มันได้จากการที่แบบเหมือนเราสูญเสียยายเพราะเรื่องของผมคือเหมือนการรับรู้บางทีรับรู้จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
จากรุ่นยายรุ่นแม่แล้วก็รุ่นเราเป็นเรื่องของความอยากความต้องการ
อืม
แต่ว่าคือเหมือนเราเรียนรู้จากตรงเนี้ยมาเรื่อยๆเรื่อยๆแรกๆก็ไม่รู้พอมีอาจารย์คือแนะนำเราทำให้เหมือนเรารู้ตัวเองว่าอ๋อเราเรียนรู้มาจากส่วนนี้นี่เองอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเราไม่ทันสังเกตขนาดนี้เหมือนเรา
อืม
ค่ะ
อืม
แค่รับรู้จากข้างนอกเพื่อนๆพี่ๆหรืออะไรเงี้ยงานก็เลยเหมือนโฟกัสเข้ามาจาก
ค่ะ
สังคมทั่วไปเหมือนโฟกัสเข้ามาจากสิ่งที่เรารับรู้ใกล้ๆตัวเอง
ค่ะ
แล้วคืองานช่วงที่สี่จะเป็นช่วงที่แบบ เราเหมือนดึงหาความงามจากสิ่งรอบๆตัวเพราะในเรื่องมันเป็นความทุกข์ความ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ปรารถนาแต่ว่าพอเราเหมือนโฟกัสจากตรงนี้มากไปเราลืมความงามรอบๆตัวเราพวก
อ่า
อืม
ต้นไม้ใบไม้
อืม
อ่า
ดอกไม้มันเหมือนมันเป็นสัจธรรมรอบๆตัวเราอยู่
อืม
ค่ะ
แล้ว
อืม
ก็เลยโฟกัสงานที่แบบให้เป็นโดยงานคือของผมมันเหมือนโตตามความคิดของผมมาเรื่อยๆครับคือเหมือนต่อเนื่องกันในแต่ละชุดเงี้ยครับ
อ่า ก็คุณเห็นงานของเขามา
ครับ อืมอืมเห็นละเห็นละ
เออ
ก็การพัฒนางานของเขาช่วงหลังเนี่ยมันจะดูนุ่มขึ้น
ใช่
จากการที่เขาค่อนข้างที่ดูรุนแรง
อืม
ด้วยการที่ทั้งรูปโฟมรูปทรงฟอร์มแล้วก็สิ่งประกอบรอบข้างเนี่ยมันจะดู soft ขึ้น
อืม อืม
ก็ตามอายุ
ไม่หรอก ตามเพื่อน
ฮะจริงเหรอ
คุณเขามีแก๊งผ่าศพ
ชื่อแก๊งไม่น่าครบนะ
เออ
แก๊งเลยแก๊งผ่าศพ
เออเออเออถามหน่อยนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันก็มีการคุยกันในเรื่องงานบ้างไหม
ครับใช่ มีครับ
แก๊งมีใครบ้างเออ
มีแก๊งก็คือเป็นรุ่นที่ทำที่เรียนมาด้วยกันนะครับแต่ว่าจะสนิทกันตอนแสดงกลุ่มครั้งแรก
อ่ามีใครบ้าง ค่ะ
ครับ
ก็จะมีผมกฤษดาง
วีดาคือโอปอ
อัญชลีใช่ครับโอปอแล้วก็
โอปอนี้
ใช่ใช่แล้วก็
อันนี้ชื่อเขาเอง อ่าแล้ว
<laughs> แล้วก็อัญชลีครับที่เป็นผู้หญิงวาด
อัญชลี อ่า
เออ
รูปปากจูแล้วก็มีสุภลักษณ์
อืม อืม
แล้วก็มีวิศ
วาดเรื่องเครื่องประดับ
เป็นแม่เป็น
ปะใช่ป่ะบิวตี้ฟูลปะ
ดอกไม้
ดอกไม้อ่ะแล้วอะไรอีก
แลนด์สเคปแล้วก็คือมีวิษณุพงษ์หนูนัน
เอ
ครับผม
อืม
อ
แล้ว
ไม่ใช่ของหนูเนี่ยเขาก็ดัง
อ่าใช่
โอ้
อ่
ครับ
ย
า
เพราะนั้นเขาเรียกว่าคนแบบละเมียดละไม
เทพ
อ่า
ลึกเข้าไปกินใจ
อ่า
นั่นแหละครับแล้วก็มีพวกสุวิวันอะไรหก
เออกับ
อ่า
เจ็ดคนนะครับผมที่แบบ
อื
เป็นที่ไปสิงคโปร์ครั้งแรกไปเหมือนไป
ม
อืม
บุกเบิกนะครับผม
อืม ก็คือแก๊งนี้เป็นแก๊งเขาบุกสิงคโปร์ ไปกันเองใช่ไหม
อืมที่บุกกันเองใช่ไหม
ใช่ครับไปกันเองเพราะว่า
อ่านี่บุกไปกันเอง
มันเราไม่ได้มี อะ คือไม่ได้แกลลี่พาไปแบบเหมือนบางคนที่แบบ
อืม
แต่นี้เหมือนแกลลี่คือสนใจงานเราแล้วให้เราลอง เราไปด้วยกับตัวเองนะครับผมว่าเออแต่
อืม ก็ไปกันเองเลย
ใช
ลุยกั่นเอง
อ่าแล้วเป็นไงบ้างตอนไปคราวที่แล้ว
ก็โอเคครับเสียงตอบรับโอเคเลย
อืม
มันก็จะมีครั้งที่สองมิถุนายนนี้ครับผมก็คือเตรียมตัวอีกครั้งหนึ่งแต่
อืม อือหือ
เยี่ยม
ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินไทยที่นะไปต่างประเทศละ
ครับ
โกอินเตอร์ละ
อืม อืม
ไม่รอให้ใครส่งฉันฉันส่งตัวฉันเองก็ได้แจ๋วเนาะ
<laughs> ใช่
แก๊ง นี้เขาแรงแรง
เอ
ไม่หรอกมันเหมือนแบบ
อ
เขาเล่นของ
การเดินทางครับเราต้องเดินด้วยตัวเองนะแบบว่ามันจะไปหวังพึ่งอย่างอื่นไม่ได้ในวงการศิลปะ
อืม อืม อืม
บางคนรอโอกาสแต่ว่าอย่างของผมเหมือนแบบว่า อย่างผมคนเดียวที่แบบเหมือน เพื่อนๆเชื่อใจให้เป็นประธานเนี่ยแต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้เกิดเราขาดคนที่เพื่อนๆที่สนับสนุนนะ
อืม ทำไมเขาถึงให้เป็นประธานกลุ่ม
ไม่รู้ <laughs> ก็
ไม่เพราะว่าบอกแล้วว่าบอกแล้วกลุ่มเนี้ยแก๊งเนี้ยเขาแรง
ไม่เคยถามเหรอ
เออ
ของเขาแรง
เขาก็เลยต้องเอาคนนี้เป็นประธานเพราะดู soft สุดใช่ไหม
อ่า เอาดู soft สุดหรือแรงสุดก็ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อันนี้ต้องคุยกันนอกรอบ
อืม
เออ
แต่ให้รู้ว่างานของเขาเนี่ยนะต้องบอกเห็นแล้วคุณผู้ชมเห็นแล้วต้องสนใจ
ใช่ครับ
เออหน้าตาแบบ
งานเขาจะโดดเด่นในเรื่องของแสงเงา
แสงเงา
แล้วก็ตัว figurative ของเขาเนาะ
figure อยากเห็นไหม
อยากเห็น
อยากเห็นว่า figure ของเขาเป็นยังไงไหม
อ่าทำไมอ่ะ
อยากเห็นว่าขั้นตอนของการทำงานเขาเป็นยังไงไหม
เอาวันนี้เขาจะทำให้ดู
ใช่ถ้าอยากเห็นต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
อืม ครับ